ทองสุขชาญประภัย ได้หกสิบหก น้องบะเขือ หมู่ที่สองตำบลโคกสำราญอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นมีลูกสองลูกสาวใหญ่ก็อยู่เกาหลีลูกชายหล่าก็อยู่ระยองอันลูกสาวส่งให้เดือนละสามหมื่นแล้ว มีแต่เขาอยากกินน้ำแม่แต่ว่าส่งไปบ่ได้เดี๋ยวนี้มันยากน้ำโลก แต่กี้มันเป็นเมียเป็นวินเป็นยางเส้หน้าดวนหลังทุกมื้อนี้บ่มีเซ่มีแต่เฮ็ดอย่างเดียวเดี๋ยวเห็นอย่างมีแต่อยากเฮ็ดอย่างเดียวบ่ปวดหันบ่ปวดนี่เดี๋ยวนี้ มันเป็นเบาหวานมันได้ยางเซ่เห็นบ่บ้านโคกมีแต่เตรียมเอาเขาเมมเออวงเวงวงเวงล่มตัวอยู่บ้านเพิ่นพากันล่มเลี้ยหัวแตกเลี้ยตัว ยายบ่ล่มจ้าเกียยายกินแต่ยาบ้านน้องมะเขือบ่ได้เขาเมมได้กินยาน้ำยายเนี่ยยามันนี่ดีเนี่ยเนี่ย กินแล้วบ่ปวดแอวเท่านี้แอวก็บ่เก่งแล้วบ้าง ท้องโกนโซดีดีบ่เป็นสินเป็นเอ็นแม่บ่เป็นเอ็นท้องเด้ก็เลยดี นี่ล่ะหมู่ก็เลยว่าเอากินแล้วมากินข้าวแซ่บแต่ยายนอนหลับดีเพิ่นบางทีก็เลยได้โทรมาเปียหมู่มันเจ้าให้แล้วมื้อแลงก็เดี๋ยวไปเขาเด้เบาหวานยายอันมันบ่ได้ไปตรวจโดนหรอกแม่ตะกี้เขาก็ว่ามีร้อยสามสิบสี่สิบนี่นึงแม่พอแต่มากินกาแฟมื้อนี้กับยานี่เข้ากันบ่ได้ไปหาหมอจักเที่ยแล้วกินเช้ากินแลงแล้วยามมื้อเช้าก็ตื่นขึ้นกินก่อนข้าวง่าย ยามมื้อแลงสินอนก็กินอีก มันจังบ่เมื่อยนี่เนี่ย มันแล่นน้ำขา มันแล่นน้ำเส้นน้ำเอ็นดีมันนอนที่มันอันเฮาเหยียดแข้งเหยียดขาที่มันเมื่อยยาวยาวแหมมันได้ดีซั่นเด้ แต่กี้นี่มันสิปวดได้ใส่หลานเหยียบเด้เดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่แล้วแต่พอกินกาแฟนี่ ไปหอดต้มกินเรื่อยยามแลงเฮ็ดเวียกไปเมื่อยๆอืมกินเช้ากินแลงแหละก็มันสิเกลียงจังแล้วกินสองเท่าแล้วเธอเพ้อหลานน้อยสองอ้ายกินน้ำเด้เป็นบ้า